งานที่วัดโพนะคะ มีถึงวันที่ 20 ค่ะ กลางคืนก็จะมีมหรสพ มีดนตรี มีแสงสี นะคะ มากลางคืน ตั้งแต่ 5 โมงเย็น
สวัสดีค่ะ พบกับช่องต้อมสตอรี่มีเรื่องแชร์ค่ะ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วมาชมบรรยากาศกับอาหาร นักท่องเที่ยวก็ชอบนะคะ ผัดไทยที่เห็นมาเมื่อกี้ ส่วนอาหารอื่นๆก็ราคาคนไทยค่ะ ราคาไม่แพง
กินบางกะปู
กับบรรยากาศงานวัดโพค่ะ คืนนี้ก็จะมีงานแสดงแสงสีเสียง ก็จะเห็น มีลิเกด้วยนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงมาแล้วค่ะ
ไม้ละ10 บาทเองนะคะ ไม้ละ6ไม้ละ10ถูกมากเลย ไม้เล็กไม้ละ6ผัดไทย น่ากินมาก น่ากินมากนะคะ นี่ผัดไทยที่วัดโพนะคะ ที่งานวัดโพ น่ากินมาก เครื่องปรุงนะคะ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวสั่งผัดไทย เรียงคิวซื้อเลยนะคะ กุ้งหมึกไก่ บรรยากาศนะคะ ก็จะมีให้นั่ง มีเก้าอี้ มีแคร่ให้นั่งทาน นี่นะคะ สั่งอาหารมา ผัดไทย <laughs> ผัดไทยน่าทานมากเลย ราคาก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็มานั่งทานตรงนี้ เอาทางออกอยู่ไหนอะนะ
โอ้ยอยู่กับพี่ เอ็งโล่เลย เนี่ยสวยเนี่ยถ่ายดิ สวยมาก
<laughs>
ไปดูตุงนะคะ ไม้ค้ำโพนะคะ ก็จะให้เขียนชื่อ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปากกา มีตรงนี้ไหมเอ่ย ปากกา นะคะ
นะยอดฟ้าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับสมเด็จพระปฐมบรมธรรมยาธิราชราชวงศ์จักรีนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะฮะขอความร่วมมือทุกท่านนะครับตรงบริเวณด้านซ้ายนะฮะเนื่องจากว่าเรามีพระเถระนะครับพระผู้ใหญ่นะฮะซึ่งนะฮะท่านจะมารับชมแล้วก็รับชมองค์ประธานในงาน
นี่รอบเย็นนะคะ รอบเย็น สวยมาก เขาจะมีงานถึงประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่มนะคะ
ที่อยู่นี้นะครับขอทุกท่านนะครับอยู่ในความสงบด้วยนะครับแล้วก็นะฮะ
3 ทุ่มคนเริ่มซาปิด 4 ทุ่ม
ให้เกียรตินะครับในส่วนของนะฮะทุกท่านด้วยนะครับ
จะมีการแสดง
ขอความร่วมมือเลยนะฮะท่านไหนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับตอนนี้ยังพอได้อยู่นะครับแต่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเวลาประมาณสัก
เราจะพาเดิน ไปชมนะคะ
9 นาฬิกานะครับเราก็ยังจะมีการโชว์แสงสีเสียงนะครับอย่างที่ได้เรียนบอกนะฮะและนอกจากการโชว์แสงสีเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับเรายังมีการสืบสานประทีปนะฮะเพื่อเป็นนะฮะเป็นพิธีทานนะครับแล้วก็เป็น
อันนี้คือตุงนะคะตุงถ้าใคร
พิธี นะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะ
สนใจซื้อตุงไปแขวน
สำหรับตอนนี้นะครับยังพอมีเวลาที่จะให้ทุกท่านได้เดินตามเสียงมานะครับหรือว่าระหว่างเดินนะฮะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับว่านะภายในงานมีอะไรกันบ้างนะครับนอกจากนะครับจะมีการแสดงนะฮะแสงสีเสียงแล้วนะครับในทุกๆวันนะครับเราก็ยังจะมีการสาธิตนะฮะการทำเครื่องสืบพระชะตาหลวงนะฮะนิทรรศการศิลปะล้านนามากกว่า 30 โครงการนะครับรวมไปถึงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับซึ่งมีพระพุทธรูปสำคัญนะฮะที่อัญเชิญมาจากสมัยรัชกาลที่ 1นะครับเฉลิมกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับและนอกจากนั้นเรายังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรม4ภาคนะครับที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับในแต่ละเวทีนะฮะภาคเหนือนะครับที่จบลงไปเมื่อเวลา 18 นาฬิกานะนั่นก็คือการแสดงสล้อส่อสื่อนะครับที่เป็นการขับกล่อมนะครับในส่วนของทางภาคเหนือนะครับมีการบรรเลงมีการขับซอนะฮะในฝั่งล้านนาตะวันออกล้านนาตะวันตกนะครับท่านไหนที่มีความชื่นชอบอยากจะชมวัฒนธรรมเรียนเชิญได้เลยนะและตรงเวทีตรงฝั่งประตูนะครับทาง อีกฝั่งหนึ่งนะฮะด้านหลังองค์พระเจดีย์นะครับ เราก็ยังจะมีการแสดงนะครับ วันนี้เป็นลิเกนะครับ และนอกจากนั้นยังจะมีทางภาคใต้นะครับ ก็จะมีนะในส่วนของโนรา การแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะฮะในภาคอีสานก็จะมีวงโปงลางนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับในส่วนของภูมิภาคนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับ ตามบอร์ดประชาสัมพันธ์นะครับ ที่อยู่ตรงหลากหลายเลยนะครับ ในบริเวณวัดพระเชตุพนของเราตรงนี้นะครับ เรียนเชิญได้เลยนะฮะและนอกจากนั้นนะครับยังมีร้านค้าให้ทุกท่านได้ช็อปชิมนะฮะเรียกได้เลยว่ามาภายในงานเดียวนะครับ มีทั้งช็อปชิมแล้วก็ชมนะครับ สักครู่เดียวนะครับ เวลาประมาณอีกสักประมาณ 25 นาทีนะฮะเราก็ยังจะมีการแสดงนะครับ แสงสีเสียงนะฮะนอกจากแสงสีเสียงแล้วนะครับ เรายังมีการร่ายรำนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมที่หาชมและก็หาดูได้ยากนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่านะการแสดงนะแสงสีเสียงของเรานะครับ จะได้บอกกล่าวนะครับว่าเจดีย์นะครับ แต่ละพระองค์นะครับมีความเป็นมาอย่างไงนะครับ อย่างองค์แรกนะครับเป็นพระมหาเจดีย์นะสีสันเพชรนะครับ ซึ่งจะประดับไปด้วยกระเบื้องเคลือบสีขาวนะครับ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1นะครับ เพื่อครอบพระศรีสันเพชรนะครับ ที่ชะลอมาจากพระราชวังที่กรุงศรีอยุธยา ด้านในจะบรรจุพระบรมธาตุนะครับ เป็นพระมหาเจดีย์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นองค์ประจำล้นเกล้ารัชกาลที่1นะฮะซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์นะครับ แห่งราชวงศ์จักรีของเรานั่นเองนะฮะและเจดีย์องค์ที่2นะครับก็จะเป็นเจดีย์พระมหาเจดีย์ดีลกธรรมนะฮะเป็นพระมหาเจดีย์ที่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีขาว สร้างขึ้นในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่3เพื่อถวายเป็นราชอุทิศถวายแด่ล้นเกล้ารัชกาลที่2นั่นเองนะฮะส่วนเจดีย์ที่3นะครับองค์เจดีย์ที่3นะครับเป็นพระมหาเจดีย์นะฮะมุนีบัตรนะครับบริขารนะครับประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลืองนะฮะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3เพื่อพระราชทานถวายเป็นพุทธบูชา และเป็นพระมหาเจดีย์ประจำพระองค์ท่านเองนะฮะส่วนเจดีย์องค์ที่4นะครับก็จะเป็นเจดีย์เป็นพระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย ซึ่งประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีน้ำเงินนะครับตามแบบเจดีย์ศรีสุริโยไทยนะครับที่จากอยุธยานะฮะเป็นเจดีย์ประจำนะครับล้นเกล้ารัชกาลที่4นะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับหลายๆท่านนะครับจะ มีข้อสงสัยนะครับว่าทำไมนะครับมีแค่ พระเจดีย์นะครับ4รัชกาลนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าในสมัยรัชกาลที่4นะครับทรงมีพระราชดำรัสนะครับกับองค์ล้นเกล้ารัชกาลที่5ไว้นะครับเมื่อใกล้จะสวรรคตว่านะฮะพระเจดีย์วัดพระเชตุพนนั้นจะกลายเป็นที่ใส่คะแนนของพระเจ้าแผ่นดินไป ถ้าใส่คะแนนอยู่เสมอก็จะไม่มีที่สร้าง ควรถือว่าพระเจ้าแผ่นดินทั้งสี่พระองค์นั้น ท่านได้เคยเห็นกันทั้งสี่พระองค์ควรจะมีเจดีย์อยู่ด้วย
เดินมาเจอกัน หนักไหมคะเนี่ย
ไม่หนักเท่าไหร่มันพลาสติก
กัน ต่อจากนี้ไป
อ๋อ
นะอย่าได้สร้างทุบแผ่นดินเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าการ
เป็นดาบเหล็กดาบเหล็กก็ไม่เอาออก เอาทิ้งกันไปก่อน
วันนี้เดินคนเดียวเลยนะคะ
สร้างพระมหาเจดีย์แต่ละครั้งนะครับอาจจะต้องมีการ
ปกติจะมีเพื่อน
เพื่อนไม่มา
ทุบนะฮะมีการ
<laughs> เพื่อน <laughs>
นะก่อสร้างโดยใช้พื้นที่เยอะนะครับท่านอาจารย์ทั้งนะฮะ4
นี่ก็ข้ามมาจากฝั่งโน้น ข้ามมาจากวัดอรุณนะคะ
เดี๋ยวเขาจะแสดง
รัชกาลนะครับ คาดว่านะครับจะใช้พื้นที่ค่อนข้างมาก
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเวทีแสดง